ยังไม่หมดน้ำ โอเค อันนี้เป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับ นี่ น้ำช่อดอกมะพร้าวสดส่งตรงมาจากไร่เลยนะฮะ ทุกคนเลิกแทะโลมแป๊บหนึ่งนะเรามาช่วยกันอุดหนุนผู้ประกอบการกันหน่อยนะ ไหนจะกินแต่คนขาย พุงแตกหรือยังคะ เพลงเข้ากับน้ำข้าวโพดมากค่ะอ่ะ นะครับใครที่สนใจ นะฮะอันนี้เป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวส่งตรงจากไร่1ขวด65 บาทถ้าซื้อ6ขวดวันนี้แถมฟรี1ขวดผมไม่เคยกินเหมือนกันนะน้ำมันนะ ถ้าใครซื้อ1ลัง ได้ราคาส่งเผื่อใครจะซื้อไปขาย ไม่เคยกินเลยน้ำนี้ น้ำช่อดอกมะพร้าวใครเคยกินบ้างฮะ แค่ดูก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแทน นี่ครับ สัมผัสแรกของกลิ่น มันจะหอมแบบหวานหวาน พอเรากินไปแล้วเนี่ยอร่อยดีอะแต่บอกไม่ถูก มันจะหอมหอมลื่นๆหวานน้อยหวานไม่มาก ใครอยากรู้ก็ซื้อไปกินดู อธิบายไม่ถูก รู้ว่ามันหอมหวานนะ แช่เย็นดื่มได้ทันทีไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้เนี่ย ปกติหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันหวานมากแล้วต้องไปผสมน้ำแข็งใช่ไหมฮะอันนี้กินเพียวๆเลย นะครับกินเพียวๆได้ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล นะฮะสามารถเก็บขวดเนี่ยได้นานถึง1ปี โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นเพราะจริงน้ำมันพวกนี้มันก็เย็นของมันอยู่แล้วในตัวเนาะ มันจะช่วยปรับการขับถ่ายให้เรามีประสิทธิภาพ นะครับสร้างภูมิต้านทานในร่างกายให้เราแข็งแรงสามารถแบ่ง1ขวดเนี่ยแบ่งได้ 2-3 แก้วนะถ้าใครเอาไปขายนะครับ ใครขายเครื่องดื่มอยู่สามารถเอาไปขายได้น่ากินน้ำช่อดอกมะพร้าวนะครับถ้า1ลังแถมคนขายหรือเปล่าคะเนี่ยไม่เลิกแทะโลมไม่เลิกแทะโลม ให้ซื้อของ ทุกคนช่วยกันซื้อหน่อยนะ ผู้ประกอบการจะได้มีกำลังใจในการ ขายของต่อไปนะครับรสชาติดีหอมอร่อยย้ำอีกทีนึงราคา1ขวด65 บาท6ขวดแถมอีก1ขวดซื้อ1ลังได้ในราคาส่งนะครับ อ่ะไปสินค้าตัวต่อไปครับ